คุณเคยเห็นต้นคูณที่ดอกสีม่วง แถมมีกลิ่นหอมเหมือนดอกกุหลาบไหมครับ นี่คือคูณม่วงคลิทอเรีย ไม้หายากที่กำลังเป็นที่ต้องการที่สุดในตอนนี้นะครับ ความพิเศษที่ทำให้ใครเห็นก็อยากครอบครองคือ เขาเป็นต้นไม้ที่ไม่ผลัดใบครับ คุณจะได้เห็นใบเขียวชอุ่ม และดอกสีม่วงเข้มทรงอัญชันบานสะพรั่งตลอดทั้งปีแบบไม่มีพักเลยครับ ที่สำคัญคือเรื่องกลิ่นครับ ทุกครั้งที่ลมพัดผ่าน ซุ้มหน้าบ้านหรือร้านกาแฟของคุณ จะอบอวลไปด้วยกลิ่นหอมอ่อนๆของกุหลาบ สร้างบรรยากาศที่ผ่อนคลายและดูหรูหราขึ้นทันทีครับ ในทางความเชื่อ คูณม่วงคือสัญลักษณ์ของความสง่างามและการดึงดูดสิ่งดีๆ เข้ามาไม่ขาดสายครับ ใครที่ชอบทำซุ้มทางเข้าบ้าน หรืออยากได้ต้นไม้ให้ร่มเงาที่ดูแพง และไม่ต้องคอยกวาดใบไม้บ่อยๆ ต้นนี้คือความคุ้มค่าที่แท้จริงครับ กิ่งพันธุ์ที่สวนเราคัดมาให้นี้ เป็นกิ่งที่ผ่านการอนุบาลจนแข็งแรงพร้อมเลื้อยทำซุ้มได้ทันทีครับ แต่ต้องบอกตามตรงนะครับว่า รอบนี้เรามีกิ่งพันธุ์ที่สมบูรณ์พร้อมส่งเหลือเพียง เจ็ด กิ่งสุดท้ายเท่านั้นครับ ลูกค้าหลายท่านทักมาจองไว้ประดับร้านกาแฟกันเยอะมาก ถ้าคุณไม่อยากพลาดไม้หายากที่มีเสน่ห์ที่สุดต้นนี้ อย่าลังเลนะครับ ใครสนใจอยากเปลี่ยนบ้านให้หอมและสวยตลอดปี ทักแชทเข้ามาขอดูรูปกิ่งจริงได้เลยครับ ผมคัดกิ่งที่พร้อมที่สุดไว้รอคุณอยู่ ทัก inbox ตอนนี้ก่อนของจะหมดนะครับ